สวัสดี FC ทุกคน อันผู้ใดเสี่ยงโชคแล้วสุยไปสุยมาติได้ลาภก้อนใหญ่กับบ่ได้พี่น้อง แม่หมอมีแนวดีๆแม่บอกในคลิปนี้ล่ะ พี่น้องกาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแม่หมออธิษฐานแล้วเพิ่นมาบอกในความฝัน พี่น้องก็ลองไปปฏิบัติตามเบิ่งสิได้คือแม่หมอบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งนะคะ บอกไว้ในคลิปนี่ค่ะเบิ่งให้มันจบเนาะค่ะพี่น้องเนาะทั้งเลขเสี่ยงโชคของวันที่16กุมภาพันธ์พร้อมแม่หมออัปเดตให้เราเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องในคลิปนี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า FC ทุกคนอ้าวใครโชคดีบ้างเมื่อวานเนาะอ้าวแม่หมอก็โชคดีอยู่เด้อพี่น้องอ้าวเมื่อวานกะเอาก็สิเว้าความฝันให้ฟังอีกอะสิโฆษณาอีกเนาะจักหน่อยก็พี่น้องเด้อให้โฆษณาเนี่ยโฆษณาเซรั่มชุ่มชื้นผิว พี่น้องโฆษณาเซรั่มเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหมานผู้ใดปังก็อุดหนุนแม่หมอแน่กดได้ตะกร้าได้กดในตะกร้าได้นะคะ มีตะกร้าแล้วเพิ่นเอาตะกร้าขึ้นให้แล้วพี่น้อง แม่หมอน่ะโชคดีซุมื้อซุมื้อตั้งแต่ได้อันได้ตั้งแต่สองตัว เพราะว่าสามตัวทำไมไม่ได้เนาะวันนี้เมื่อคืนนี่เนาะแม่หมอก็เลยมาอธิษฐาน ว่าแม่หมอฝัน ถ้าฝันก็จะลงคลิปให้ผู้อื่นแบ่งปันผู้อื่น ก็ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคเนาะเป็นหยังข้าพเจ้าคือตัดสามตัวออกสุดเทียถือได้แต่สองตัวพะนะแม่หมอเลยอธิษฐานเนาะมื้อนี้แล้วก็อธิษฐานมื้อคืนนี่ว่าหยังแน่อธิษฐานมื้อคืนนี่ว่า ขอฝันย้ำรัฐบาลไทยนำแน่ขอฝันย้ำรัฐบาลไทยนำแน่ว่าตัวใดแท้พี่น้องเอ้ยแต่แม่หมอนั่นที่บอกให้ว่าแม่หมอบ่มีหกคือเพิ่นพี่น้องคันผู้ใดว่าสิมีหกก็เอาหกใส่หลักร้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอบ่ได้หกคือเพิ่นอีกแล้วพี่น้องบ่ได้หกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น500,000%แม่หมอว่าบ่มีเพิ่นน่ะมันอาจถ้ามาหกก็สิมาหลักร้อยมากกว่าหลักสิบหลักหน่วยเนาะแม่หมอได้บ่คือหมู่แม่หมอได้หลักเก้าพี่น้องแม่หมอได้หลักเก้าแม่หมออธิษฐานจังซี่เมื่อคืนนี่ก็สวดยอดพระไตรปิฎกเนาะพอสวดมนต์เสร็จแม่หมอนั่งสมาธิ5 นาทีแม่หมอก็อธิษฐานว่าขอให้มาบอกหน่อยเถิดว่าเป็นอีหยังคือบ่ได้ลาภก้อนใหญ่ๆคือแต่ได้ลาภแต่ก้อนน้อยๆแท้เป็นนำอีหยังแม่หมอก็แบ่งปันผู้อื่นแล้วบอกแล้วลงคลิปให้แล้วตลอดว่าบ่เคยหวงจักเที่ยที่ฝันได้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้แม่หมอฝันเด้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เรียนจบมาแต่โดนแล้ว30 ปีแล้วเนาะแม่หมอก็จบป.ตรีมาแต่โดนแล้วแม่หมอก็ลืมไปเบิดแล้วล่ะเนาะลืมไปเบิดแล้วล่ะในประวัติศาสตร์พุทธศาสนานะลืมไปหลายเรื่องบัดนี้มาฝันพี่น้อง มาฝันว่าไปวัดเก่า เก่าแก่สมัยโบราณกาลพี่น้อง วัดเก่าแก่โบราณกาล ไปเจอรูปปั้นพระรูปพระศิวลีพะนะพระศิวลีให้เพิ่นบอกว่าให้แม่หมอนั่นไปไหว้พระศิวลีพะนะ พระศิวลีนี่ฝันโอ้ยเลี้ยงกันใส่ไล่พี่น้อง พระศิวลีเลี้ยงกันใส่ไล่อยู่ ห้าองค์พี่น้องอ้าวแม่หมอก็เลยว่ามันสิบ่มี หก พี่น้อง ห้าองค์ ที่เป็น59มากกว่าเนาะรัฐบาลไทย49 59 98เนาะของแม่หมอเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักรัฐบาลไทยก็เสี่ยงเบิ่งสามตัวแม่จะจับใส่กันเอา คันเลขแม่หมอนี่รัฐบาลเลขเสี่ยงแม่หมอนี่15นี่อย่าลืมนะพี่น้องที่แม่หมอซับให้ได้15นะคะ วันนี้แม่หมอก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตพระศรีวลี พี่น้อง พระศรีวลีเป็นสาวก องค์ที่80ของพระพุทธเจ้าได้บรรจุเป็นพระเป็นได้บรรลุโสดาบันเป็นพระอรหันต์เป็นพระสาวกองค์ที่80ของพระพุทธเจ้าพี่น้อง องค์ที่80อย่าลืมว่าเด้อ80นี่เด้อพี่น้องเด้อฝัน บัดนี้ แม่หมอก็เลยมา search เบิ่งคาถาพระศรีวลีพี่น้อง พระคาถาพระศรีวลีมีคำว่าอยู่แม่หมอที่ขึ้นตัวเลขให้ดอกเนาะว่าสวดแล้วจะมีโชคมีลาภเพราะว่าแม่หมอได้แต่ลาภก้อนน้อยๆลาภก้อนใหญ่ประตัดออกแม่หมอก็เลยสงสัยก็เลยมาอธิษฐานขอเพิ่นเพิ่นมาบอกในฝันพี่น้อง ก็เลย คาถาพระศรีวลีให้ตั้งนะโมสามจบก่อนอันดับแรกพี่น้องนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็ สีวลีมหาเถโล เทว ตา นระปูชิโต โสละโห ปัญจ ยาทิมหิ อะหังวันทามิสัพพทา สีวสีจะมหาเถโลยักขาเทวา พิปูติโช โสระโห ปัจจยาทิมหิอะหังวันทามิสัพพพา สิวลีเถระคุณัง เอตังโส ถุ ลาพังภวันตุ คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาก่อนนอนหรือ หลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติเป็นสิริมงคลตลอดไปค่ะ พี่น้องลองปฏิบัติตามเบิงเพราะว่าเพิ่นมาบอกแม่หมอในความฝันนะคะพี่แม่หมอบ่ได้รู้เลยแม่หมอเพิ่นมาบอกในความฝันพี่น้อง ฝันที่เป็นจริงมาเปิดก็เจอคาถาบทนี้พี่น้อง สาธุสาธุขอให้โชคดีมีตังทุกคนนะพี่น้องเด้อสวัสดี